ทุกคนไปได้มะดันแช่อิ่มมา น่ากินมากทุกคน มาชิมกันเลยทุกคน นี่เลย ชิ้นแบบนี้เลย อืม อืม กรอบอร่อย ไม่หวาน ปกติแช่อิ่มจะหวาน แต่ไม่หวาน อืม อร่อย ยังมีความอมเปรี้ยวอยู่นะ แต่ความหวานไม่มี ไม่ต้องกลัวว่าแช่อิ่มแล้วหวานเจี๊ยบ ไม่หวาน อร่อยไม่ต้องจิ้มพริกเกลือ เนื้อหนาๆเยอะๆแบบนี้เลย ไม่มีเม็ด คอเม็ดออกให้หมดแล้ว อืม อร่อยมากอ่ะ อืม เนื้อสวยมาก น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานก็ร้านเดียวกัน อืม จิ้มหอมแดงเยอะๆ น้ำปลาหวานเขาหอมแดงถึงใจมาก อืม หอมมาก อืม อืม มันไม่หวานนะ จิ้มน้ำปลาหวานเอา ถ้าใครกินหวาน <laughs> เพราะมันไม่หวาน อืม ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย อืม เพลินมากทุกคน เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ท้ายคลิป อืม ข้าวเนื้อไม่ได้เปื่อยไม่ได้เละนะ เนื้อจะมีความกรอบๆ อืม จัดเลยทุกคน ยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวัง อร่อย ไม่มีความหวานเลย ไม่ต้องกลัวหวานเลยการันตีไม่หวาน อืม แช่อิ่ม คำว่าแช่อิ่ม ไม่ได้หวานเสมอไป อันนี้ไม่หวานเน้นเลยไม่หวานทุกคน ลองเลย อร่อย